ได้อะไรบ้างมาซื้อวันนี้
กางเกง
เอ้าไม่ได้มาซื้อเครื่องมือช่าง
สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม นี่มาดูรถ กระบะ มุกน้อยครับ นี่สวยจัดหล่อจัดเลยครับผม
อันนี้ให้พี่ของพี่อันเดี๋ยวหนูเอาไปให้ต่างหาก
แจ๋ว
ยังยังไม่เจอแกไง
นี่เดี๋ยวรถใหม่คอมมันเร็ว นี่ครับมุกน้อยให้สติ๊กเกอร์ครับผม มุกน้อยดั้มซิ่งเขียนถือ
กินถือเร็ว
โอ้ ดูปั๊มเบรกครับผม นี่ สวยงามครับผมนี่
เพราะว่า เขาไม่กล้าให้ราคาเยอะสภาพนี้ คือไม่พี่ก็ไม่ได้ขายสภาพนี้พี่ขอ ก็แบบให้อันนี้ก็เป็นแม็กใหม่ดำ
ตัวนี้เครื่องเดิมเนาะแค่มีโบหัวฉีด
ใช่
แค่นี้ก็แรงแล้วเนาะ
แต่คนเขาไม่เชื่อไง
เห็นทำเยอะเนาะ
ค่ะ คนเขาไม่เชื่อว่าเครื่องเดิม แต่เขาก็บอกว่าเครื่องเขาไม่เคยแก่เขาเพิ่มเติมส่วนอื่นเอาให้มันวิ่ง
สองพันห้า ใช่ไหม หรือสามพัน
แต่หนูหนูไม่กล้าขับแรง
วิ่งเท่าไหร่แล้ว
หนูเคยวิ่ง สุดๆร้อยสี่เองหนูกลัวรถปิว
ไม่ปิ้วทำมาสักขนาดนี้แล้ว
หนูไม่ รถมันรถมันเตี้ยไงแล้วทีนี้แบบ หนูไม่เคยขับรถแต่งไง กลัว กลัวจะตกข้างทาง ขับดันกับเขามาหนูยังไม่กล้าเหยียบแข่งเขาเลย
ควันเป็นยังไง
มันดำดี
สวยไหม
แต่มีสวิตช์ปิด
อ๋อ
ควัน
โดนเด็กอย่าแหกปาก ก้าวรถซิ่ง
มันก็เป็นรถคนดังไง
เป็นตัวเตี้ยครับแต่น่าจะแปลงเป็น ตัวสูงเนาะดูละนี่ ซุ้มล้อจะโป่งหน่อย เดี๋ยวดูภายในหน่อย ภายใน
แปลงเหมือนกันค่ะข้างในแปลงเหมือนกัน แปลงจากเดิม
โอ้
มีกล้องหลังให้ อันนี้เขาก็มาแปลง
โอ้แปลงใหม่หมดเลย บูทเท่าไหร่นี่
ไม่บอก
ห้าสิบบ่
จะได้ไปว่าหนึ่งน้องหัวไปไม่ได้ ไปไปคนเดียว
เอา กลัวอะไร
นั่นน่ะสิกลัวอะไร
นี่รอเลย
สติ๊กเกอร์อีก
อ่าอ่า
พอหันกล้องหาไม่เจอฉัน
ล้อเวลครับล้อเวลห้ารู มุกน้อยดั้มซิ่งโอ้โห ยางก็ ใช้สองเก้าห้าสามห้าครับ สวยจัดสวยจัด นี่ โอ้ท่อออกท้าย
สตาร์ทดูก็ได้สตาร์ทฟังเสียงท่อดูก็ได้
เอา เอา
สตาร์ทเหมือนรถไถไอ้เดินตามแท็ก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 
เอาเดี๋ยวจะติดเครื่องดูครับ นี่
มันดราม่าเยอะ มันก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบแต่ว่าคนที่เขาเขาเอามาคอมเมนต์หาเรื่องเรา เราก็
ไวอยู่
รู้อะไร
คันเร่งมาไวตัว
ตามตามตามตีมเลย
เหมือนคันแดงเป็นยังไง
ฮะ
ขับคันแดงกับคันนี้เป็นยังไง
มันคล้ายๆกันนั่นแหละ
อันนี้ค่อยๆเหยียบหรือว่าเหยียบเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลย
นี่ โอ้คันเร่งไวครับ เอาไม่ไปวะนี่
เดี๋ยวโทรหาน้องใหม่ก่อน พี่จะเข้าไปอูนะ
ไปก็ซื้ออะไรไปอูอย่างนี้จะไปอูนี่เหรอ
อ๋อ
โอ้รอรอรอ ก็รถกระบะก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดมากเท่าไหร่ครับผมก็ พูดมากไม่ได้ครับเดี๋ยวเขายาวห้าไอ้ <coughs> ก็หาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ครับผมก็ดูภายนอกเอาแล้วกันครับผมแกรู้ว่าคันเร่งมาไวครับน่าจะวิ่งดีอยู่
ทำไมสวยออกมาดิ พี่ยกมันอยู่บ้านมันนี่
นี่วัดบูธ ไหนเครื่องเสียงเป็นไง
ก็
ดังดีไหม
พอฟัง
นี่
พอฟัง เพราะว่ามันมีแค่ตรงข้างหน้าให้เอง
มีตรงขาด้วย
ไม่ได้ทำมาเยอะ แต่มันเป็นเครื่องเสียงของ ดีอะ โอเคไหมราคานี้หาไม่ได้แล้วเลย
ตัวโป่งเลยมันเหมือนสวยอยู่
ห้าแสนหนูหาแล้วได้ได้หน้าหน้าธรรมดา แต่ถ้าแปลงหน้าแบบพี่อันหนูหาแล้วเต้นพี่อันก็ไม่มีหนูทักไปถามหมดทุกเต้นเลย
อืม
หาไม่ได้มีแต่หกแสน ก็ตอนแรกหนูทักไปถาม พี่ถามนะหนูแหละว่าไหนหารถให้หนูหน่อยนะหนูเขาก็สองพันยี่สิบเนาะ นั่นแหละก็เขาก็บอกว่าเนี่ยให้ไปดูเฟซพี่ต้อมหนูก็เข้าไปดูแกมีสองคันแกเล่นรถแต่งนะคนอายุเยอะเลยแหละทีนี้
อืม
แกแกก็ให้หนูถามแต่ตอนนั้นเขายังไม่ขายไง พอหนูกู้เงินมา วันวันที่หนูกู้เงินมาแกก็โพสต์ขายพอดีนะก็เลยได้ ให้ทักไปถามก็เลยได้ว่าตกลงว่าจะเอา คนจองเยอะนะ แต่ไป ไม่งั้นก็ไม่ได้ เขาอยากได้ตัดสดเขาไปซื้อรถเก๋ง แต่ส่วนมากคนเขาจะเอาแต่ไฟแนนซ์
ดูแล้วน่าจะขับมัน
ฮะ
ดูแล้วน่าจะขับมัน
ขับมันอยู่แต่ถ้าใครขับสับเกียร์ถ้าขับดันธรรมดาน่ะหนูให้ขับแล้วแต่ถ้าใครขับเกียร์โหดๆหนู
โอ้ยไม่ได้อันตราย
ไม่ให้ใครจับแล้วหนูกลัวมันพัง
เอาเลย
เห็น งานบุญเป็นไรรถเป็นไร
ใคร
ติดลมคันแดง
นู่นเจ๊ตักขับไปทิ้งไปอ้าวเดี๋ยวจะไปอู่แล้ว
เดี๋ยวตามเพื่อนถาม
ไปไหมนั่งสี่ประตูไหม
ฮะ
มุกไปนู่นแหละ เออ เดี๋ยวมุกจะไปด้วยครับ ไปที่อู่ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายฝากติดตามทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อด้วยครับสวัสดีครับผม